Chinese 哦，เราต้อง Chinese 呃，再来一个视频。举手。
อยากมามาเลยค่ะ ซี อี โอ สุดสวยใจดี
จริงกูมากไม่อยากกลับไทยเลยตอนนี้
ดัง
ใหญ่กว่าอิมแพคเยอะเลยครับ
ๆ <laughs> ใหญ่มากและร้อนมาก
เจ็บแล้วเนี่ยกระแทกนี่เจ็บแล้วเนี่ย
我对自己在流泪，我想念你，我和自己错过，爱你的说不出口，你正在所以是谁我
I was excited to meet you. Don't be.
Look at this.
老师
เราก็ค่อยเลยเนาะ น่ารักจัง น่ารักจังหมายถึงคนทำ
ไม่ไม่อยู่ด้วยกันสิ
อะไรเยอะๆสักอย่างแบบด้วยแบบเด็ดขาดเขาจะใช้ว่าเชีย
七百四十七点二三四
ช้า
好ช้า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 เอาใหม่ขออีกรอบแบบช้าช้า
七万四千
เนี่ย
二三四
อ่ะโอเค ถูกไหม โอเคดีมากเก่งมากค่ะ อ๋อเราต้องใช้นี่呃再来一个。
ก็อยู่กันที่เอ่อหลิงหนานยิ่งช่าง หยวน
ตรงนี้สวย
นะคะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรอะสวนนะคะแล้วก็มีให้ชมว่าในกวางตงเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เตี้ยเฉิด
ร้อนมากกลับดีกว่า ที่ไทยดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ แต่ก็เห็นหน้าเรานะ
ได้ครับ
ขอให้รวยๆค่ะ เป็น
เอาชื่อเอาชื่อ
เอาชื่อ ตอนนี้เราถึงข้างหน้า
ครับ
Canton Fair กันแล้วนะคะ
ใช่ครับใหญ่กว่าอิมแพกเยอะเลยครับ
<laughs> ใหญ่มากและร้อนมาก
อิมแพกเทียบไม่ติดเลย
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะต้องเดินไปเพื่อนั่งบัสไป register กัน
ใช่ครับ
นะคะ พาเด็กๆมาเดินเล่นในอากาศแบบนี้ ซอง อุ้ย นี่เราก็อยู่กันที่ Canton Fair นะคะ พาเด็กๆมาชมงานกว่าจะเข้ามาได้นี่เด็กๆ Chinese Chiwchiw นะคะ มาดูงานที่ Canton Fair กัน
你好，今天天气太冷了。 <laughs> ไปดูพี่พลอย
现在我在宿舍，我们去，我们想去เราไปไหนนะ
我们去萨克塔的
ไหนอะ เลย 我ปั่นจักรยานไม่เป็น
เรา
อ่ะ Chinese ดังๆ ใจใจไหล
ใครอยากเป็นเหลาป่าน
这个五块เอ้ย五五百块五百块钱
เป็นยังไงกันบ้าง ใกล้จะกลับบ้านแล้ว
สนุกมากค่ะ Chinese ชิวๆมาที่อยากมามาเลยค่ะซีโอสุดสวยใจดี
ไหนนี่มัน学了什么
学了汉语
ให้
唱歌
คลาสไหนที่สนุกที่สุดที่เราเรียนมา การจีน
หนูชอบ เรียนพู่กันจีนแล้วก็ อะไรนะ เออระบายหน้ากาก
เราล่ะ
ชอบระบายหน้ากากแล้วก็ชอบตอนซื้อของกับหลงเราคือ
啊，我叫虎，十六十六岁啊，我是泰国人
ว้า
อ่าได้เที่ยวเพื่อนๆแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆครับ แล้วก็ได้เรียนครับ
หนึ่งอย่างที่ชอบที่สุด
หนึ่งอย่างที่ชอบที่สุดเดี๋ยวก่อนได้
ไอ้นี้รู้สึกว่าเราได้อะไร
ได้กินข้าวฟรีจากซี
เนี่ยเนี่ย
อี โอ
เนี่ย
โอ้
อ่านี่ก็ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็แต่ว่าได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างแล้ว
โอ้
แต่ว่า เห็นในเมืองเขาแต่ว่ามันต่างกับประเทศไทยยังไงก็เลยแบบว่าอยากจะกลับไปใช้ในประเทศขอแนะนำนะกับค่ายต่อๆไปนะครับว่าผมเนี่ยไปค่ายแรกเป็นค่ายที่สนุกมากๆครับคุ้มมากที่ได้มา รู้สึกว่าราคาที่เสียไปเนี่ยมันแบบว่ามันเกินคุ้มเลยครับแบบว่าจริงคุ้มมากไม่อยากกลับไทยเลยตอนนี้
สนุกมาก อยู่กับพี่เดีย
ได้
ครับ อยู่หลังมอนะครับ อูควาโร่ครับ
อ่
นะครับ
เนี่ยครับหมูกรอบบ้านเราบ้านเฮาเนี่ยครับ
า อ่า
เนี่ยครับ
บ้านเราไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับบ้านเรามีแต่หมาล่า
อันนี้
ครับ
อืม อร่อยไหมคะ
ลาไหมว่าเผ็ดครับ อร่อย อร่อย
เอาชื่อ
要要要要
多少一条多少
啊三三三，呃要要啊对对对，谢谢啊。
เอ一条一条多少
三十八。
อืม
这方不要闹。
ทำไมทุกคนตั้งใจ
你是从这边拍对吗？
เป็น
ไอ้น้องอันสุดท้ายแล้ว
คูณเลยครับ เอาให้มันรู้กันไป
กำไรเข้าเต็มเต็ม
อีกยี่สิบ ว้าว ได้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
น้องหลุดเฟรมแล้ว
ไอ้นี่ไม่ดีโดเรมี
โชว์ซื้ออะไรกันบ้าง
หมดแล้ว
อันนี้แผนกเข็นครับ
ป้าแหนดเข็น ไป
姐姐
นะ
，What flavor？
什么口味อันนี้เป็น peach peach summer peach 口味。
มานี่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่าแล้วอยู่จริงๆไปไม่รู้จะเข้ากับคนอื่นหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีรู้จัก